สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ เรารีบเร่งได้กลับมาดูกัน ผมจะพยายามลงคลิปให้เร็วที่สุดเลยนะครับผม ดวงสัปดาห์นี้เป็นของชาววันพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีนะครับ พุธกลางคืนวันพฤหัสบดี ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนสัปดาห์นี้เรามาดูกันว่าชาววันอังคาร เอ้ย ชาวพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง ชาวพุธกลางคืนตั้งจิตไปพร้อมๆกันและสื่อมาทั้งหมดเลย ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ กดแชร์หรือไม่ก็กดกระดิ่ง เพราะว่าผมจะได้แบบว่ามีกำลังใจทำคลิป ให้เป็นแนวทางทุกท่านเสมอๆด้วยเช่นกันนะ พุธกลางคืนสัปดาห์นี้มาลุ้นลุ้นไปพร้อมกัน ทุกคนจะได้ลุ้นไปพร้อมกับผมเสมอเลยอ่ะ ชาวพุธกลางคืนนะเนี่ยคิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือการกู้ยืมหาเงิน เงินนี่อยู่ในบนหัวเลยจะเก็บจะยังไงจะกู้ยังไง ลังเลใจ ลังเลใจจะซ้ายหรือขวาดีไปต่อหรือพอแค่นี้รวมทั้งเรื่องการหมุนเงินหรือการโยกเงิน ลังเลใจ ฉันจะทำงานนี้ต่อดีไหมหรือว่าจะมูฟไปทำอีกอย่าง ตอนนี้กำลังคิดอยู่แบบ รู้สึกว่าทุกอย่างมันเหนื่อยใจมันล้าไพ่พระสังฆราชปลงกับชีวิตเหลือเกิน สัปดาห์นี้เหมือนปลงกับชีวิตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยก็เกิดขึ้นได้นะครับ เก็บเงินไม่อยู่นะสัปดาห์นี้เหมือนมีเหตุต้องจ่ายออกอะไรบางอย่างนะชาวพุธกลางคืนและไพ่คำว่าต่างประเทศต่างชาติ อาจจะดีลงานต่างชาติต่างประเทศหรือพบปะชาวต่างชาติก็เกิดขึ้นได้ แล้วไพ่คำว่าครอบครัวทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ราบรื่น หรือเรื่องราวของคำว่าครอบครัวหรือความมั่นคงการแต่งงานก็เกิดขึ้นได้นะ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ พฤหัสบดี พฤหัสบดี ผมบอกเลยนะ สัปดาห์นี้คุณมีเรื่องอุปสรรคเยอะ ทำงานก็เหนื่อย ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด รู้สึกว่าถือดาบเหลือเกิน ราชินีถือดาบก็เหนื่อยและก็เหนื่อยยิ่งกว่าอีกนะ และมีผู้ชายคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องหมายถึงสามีหรือแฟน หรือคนที่รู้จักหรือเพื่อนร่วมงานหรือรุ่นพี่นะครับ เป็นคน เป็นเจ้าคนมีเจ้าของแล้วก็ได้ หรือเป็นพ่อม่ายก็ได้ เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่แต่คนนี้จะแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้ เราอาจจะต้องเกี่ยวข้องในการทำงาน หรือใช้ชีวิตร่วมกันก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ช่วงนี้กว่าจะได้เงินมาก็เหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินเนาะ ชาววันพฤหัสบดีเหนื่อยใจเหลือเกิน แต่คุณมีโครงการเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้หรือทำอะไรตั้งแต่สองคนขึ้นไปหรือการเดินทางสองคนขึ้นไปนะครับแล้วก็ไพ่คำว่าต่างประเทศชาวต่างชาติค่อนค่อนข้าง confirm นะพูดถึงอาชีพสจ๊วตแอร์หรืออะไรเกี่ยวกับคำว่าต่างประเทศต่างชาติตมก็เกิดขึ้นได้นะครับและมีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือต้องมีการ move หรือก็นอนอ้างข้าง นอนค้างอ้างแรมที่อื่นก็เกิดขึ้นได้นะครับผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีข่าวดี ชาววันพฤหัสถือว่ามีเรื่องราวดีๆ จะมีเกณฑ์การเดินทางแน่ หรือต้องทำอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ